อ่าร้านพรชัยโซล่าเซลล์ครับ
ผมปั๊มน้ำโซล่าเซลล์แผงโซล่าเซลล์หรือชุดนอนนาชุดชุดนอนไร่นอนสวนมีทุกอย่างนะครับผมมาที่นี่นะครับผม มีทุกรุ่นนะครับผม ทุกตัวผอมตัวอ้วนลงบ่อตัวเล็กลงบ่อตัวใหญ่มีหมดลูกค้าโทรถามมาเยอะเลยว่าอยากจะเอาปั๊มเนี่ยไปอัดสปริงเกอร์นะครับผมเอาแรงๆนะครับผมโอ้วันนี้เยอะแยะเลยเดี๋ยวไปชมใกล้ๆอันนี้นะครับชุดที่ลูกค้าถามกันเยอะมากคือชุดนอนนานะครับผมหนุนชุดนอนนาอยากได้ใหญ่ๆหน่อยอยากเปิดตู้ยงตู้เย็น
ครับ
แนะนำตัวไหน
ก็จะเป็นพวกตัวนี้ครับ
สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งครับผมหน้าโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้ พาลูกค้าหรือ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมที่ นะครับผมสนใจเกี่ยวกับแผงโซล่าเซลล์หรือปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะครับผมที่อยู่ใกล้ๆเขตอำเภอบัวใหญ่นะครับผมอยากจะรู้หาซื้อนะครับผมแผงโซล่าเซลล์ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะครับผมทุกมีทุกอย่างนะราคาส่งสินค้าดีมีมาตรฐานปั๊มทุกรุ่นแผงทุกรุ่นนะครับผมวันนี้พามาช็อปที่นี่เลยครับผมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหอนาฬิกานะครับผมอำเภอบัวของอำเภอบัวใหญ่นะครับผม บริเวณสี่แยกตรงนี้นะครับผม ก็จะมีร้านนะครับผมขายอุปกรณ์ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์อยู่ตรงนี้นะครับผมชื่อร้านพรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่นะครับผมเป็นของน้องชายผมเองนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาช็อปกระจายเลยนะครับผมว่ามีสินค้าอะไรด้วยในร้านนะครับผมแผงปั๊มนะครับผมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะชุดนอนนงนอนนานะครับผมชุดนอนสวนชุดเมียไล่หนีชุดเมียผัวไล่หนีนะผมมีทุกอย่างนะครับผม เข้ามาหน้าร้านก็จะเป็นแบบนี้นะผมก็จะมีป้ายร้านนี่ครับผม พรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่นะครับผมจำหน่ายปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมเข้ามาในร้านก็เห็นน้ำไหลเลยนะครับผมนี่นี่นี่น้ำไหลเลยนะครับผมพาไปชมในร้านหน่อยมีสินค้าอะไรด้วยนะครับผม อ่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับผมอยากจะซื้อไปติดตั้งเองนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับผมแล้ว สินค้าทุกตัวคือรับประกันแน่นอนนะครับผมร้านพรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่เนี่ยอันนี้เป็นแผงเดี๋ยวพาชมแผงหน่อยนะครับผมอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแผง mono สามร้อยหกสิบวัตต์นะครับผม half cell นะครับผมตัวนี้ อันนี้จะเป็นแผง poly นะสามร้อยหกสิบวัตต์นะครับผม อ่าสี่ร้อยวัตต์ก็มีนะแผง mono เนี่ยแผงใหญ่มากนะแผงสี่ร้อยวัตต์นะครับผม เข้ามาหน้าร้านนะครับผมนี่มาเจอก็เจ้าของร้านรูปหล่อหน่อยสวัสดีครับผม ครับผมเป็นไงนะครับผมอันนี้แนะนำตัวหน่อย
อ่าร้านพรชัยโซล่าเซลล์ครับ
น้องบาส
ครับมา
อ่าน้องชื่อเล่นน้องชื่อบาสเนาะ
ครับ
ครับผมเจ้าของร้านรูปหล่อด้วยใจดีด้วยที่สำคัญยังไม่มีแฟนนะครับผมเดี๋ยวพาเรียกชมดูสินค้าหน่อยมีอะไรด้วยวันนี้
ครับ
นะครับผม
เอ่อมีพวกปั๊มบาดาลปั๊มหอยโข่งนี่แหละครับพวกไดโว่
พวกไดโว่
ครับ ครับ
พาพาชมน้ำบาดาลหน่อยว่ามีกี่รุ่นกี่ยี่ห้ออะไรยังไง นะครับโอ้อุปกรณ์เยอะมากนะในร้านนะครับ
นี่พวกนี้ก็จะเป็นโจไดครับแล้วก็เป็นพวกยี่ห้อรีเบนโต้รับประกัน
อ้าว รีเบนโตโจได
ครับ
เฮนโดโล
เอนดูโรอยู่ฝั่งนี้
นี่เฮนโดโลอยู่ฝั่งนี้นะครับผมนี่มีทุกรุ่นนะครับผม ทุกตัวผอมตัวอ้วนลงบ่อตัวเล็กลงบ่อตัวใหญ่มีหมดอ่านี้ตัวตัวเล็กนะครับผม
ครับ
สำหรับลงบ่อบาดาลหน้าสามนิ้วเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับคนไหนที่มีบ่อบาดาลเล็กๆแล้วหย่อนปั๊มไม่ได้เนี่ยเอาตัวนี้ไปหย่อนเลยนะครับผม อันนี้บอกราคาหน่อยราคาเท่าไหร่ตัวนี้
แปดพันห้า
แปดพันห้า
ครับ
กี่แรงครับเนี่ย
อันนี้หนึ่งแรงแต่เป็นตัวลึกครับตัวนี้เก้าสิบห้าเมตร
หนึ่ง ดูดลึกได้เก้าสิบห้าเมตรราคาแปดพันห้า
ครับ
พร้อมกล่องอินเวอร์เตอร์
ใช่
เอาตัวบอกตัวสองแรงหน่อยราคาเท่าไหร่
แรงก็จะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ
หนึ่งหมื่ หนึ่งพันนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทตัวสองแรงนะครับผมเอาแล้วไปขยับไปด้านนู้นหน่อย
เอ่อ
ของเยอะเลย
พวก
นี่เป็นพวกหอยโข่งนะครับผมนี่นี่ลูกค้าโทรถามมาเยอะเลยว่าอยากจะเอาปั๊มเนี่ยไปอัดสปริงเกอร์นะครับผมเอาแรงๆนะครับผมโอ้วันนี้เยอะแยะเลยเดี๋ยวไปชมใกล้ๆอันนี้นะครับผมนี่เป็นปั๊มหอยโข่งแนะนำหอยโข่งหน่อยบัส
อ่าครับหอยโข่งก็จะมี ของแฮนดูโลครับสีฟ้าเนี่ยครับครับแล้วก็เป็นโจได
แฮนโดโล แล้วก็ โจไดมีสองยี่ห้อสองรุ่นอ่าข้างล่างนู้นเป็น
เป็นอ่าตัวอันนี้เป็นไดโว
อ่าไดโวนี่ตัวนี้นะครับผมสำหรับปั๊มจุ่มเขาเรียกปั๊มจุ่มปั๊มไดโว
ครับ ครับ
ใครที่อยากเอาไปดูดน้ำสะอาดรถข้าวรถของใช้แผงน้อยๆใช้พวกนี้เนาะ
ครับ
อ่าตัวตัวเหลือง
อันนี้เป็นพวกปั๊มแรงดัน
ปั๊มแรงดันไว้อัดสปริงเกอร์ระยะทางไกลๆ
ครับ
ตัวสามแรงสามนิ้ว
สามแรงสองแรงครับแรง
มีหมด
ครับ
นะครับผมเอาตอนนี้เข้าไปด้านในนู่นโอ้โหอันนี้อันนี้ให้ดูก่อนนะครับกล่องอินเวอร์เตอร์อันนี้มีทุกรุ่นทุกทุกรุ่นทุกยี่ห้อตกภาษาแล้วนะครับตกโคราชแล้วนะครับผม เดี๋ยวอันนี้ครับผมเดี๋ยวพาช็อปยาวๆเลยพาพาช็อปอันนี้ก็จะเป็นกล่องอินเวอร์เตอร์นะครับผมอ่าคนไหนที่มาซื้อทางร้านไปนะเขาจะมีช่างคอยประกอบให้แบบนี้เลยนะครับผมเราสั่งเขาเขาจะต่อประกอบให้แบบนี้นะครับผมเข้าตู้เข้าสายเรียบร้อยไปต่อใช้เองได้เลยเอาเข้าไปด้านในหน่อยนะครับผม ด้านในนี้เดี๋ยวจะพาไปชมชุด ชุดที่ลูกค้าถามกันเยอะมากคือชุดนอนนานะครับผมนู่นชุดนอนนาตรงนู้น
ครับ
ตรงนู้นชุดนอนนาเปิดไฟโทรทัศน์พัดลม เอานู่นนู่นนู่นตรงนู้นเยอะเลยนะครับผมนี่ เยอะแยะไปหมดครับผมเรียกไม่ถูกได้ครับ มาที่นี่ต้องเตรียมเงินมาเยอะๆนะครับผมเพราะว่ามาแล้วท่านอยากจะซื้อเยอะเนี่ยเป็นแบตเตอรี่แบตเตอรี่นะครับผม เอานี่เอาเอาบัสแนะนำสักตัวก่อนเอาตัวไหนตัวที่คนนิยม
อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
มีระบบ สิบสอง โวลต์หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็แล้วแต่สั่งครับ
ใช้อะไรได้ด้วยตัวดำๆ
หม้อหุงข้าวได้ครับอ่าเป็นพวกสว่านพวกอ่าวงเดือนได้ครับ แล้วก็หลอดไฟพัดลมทีวีได้
ได้เนาะ ได้หมดหรือว่าใครอยากได้ใหญ่ๆหน่อยอยากเปิดตู้ยงตู้เย็น
ครับ
แนะนำตัวไหน
ก็จะเป็นพวกตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่จะใส่แบตสองลูกหรือว่าสี่ลูกก็ได้ครับครับ
ตัวนี้ อ่า
ก็จะมีแบตอ่าเป็นแบต
มา แบต
สองร้อยแอมป์ร้อยห้าสิบแอมป์หนึ่งร้อยแอมป์
มีหมดนะอ่าเดี๋ยวผมแนะนำเรื่องแบตเพิ่มเติมนิดหน่อยหน่อยอ่าส่วนใครที่นะครับผมที่มองกำลังมองหาแบตเตอรี่นะครับผมวันที่นี่มีขายครบนะครับผมอ่ะไล่ให้ดูหน่อยบัสมีอะไรด้วย
ตัวนี้ก็จะเป็นแบตลิเธียมครับ ก็จะมีประกอบเป็นใส่ลังไม้อย่างนี้เลยครับ
นี่
ตัวนี้จะเป็น
อันนี้แบตลิเธียมหนึ่
ร้อยยี่สิบแอมป์ยี่สิบสี่โวลต์ครับ
งร้อยยี่สิบแอมป์ มีหมด
ครับ
ต่อประกอบให้เรียบร้อยแบบนี้เลย
ครับ
อ่าถัดไปตรงนั้นเป็นแบต
เอ่อ
แบตลิเจล
ใช่ครับ ก็จะมีตั้งแต่หกสิบห้าแอมป์ครับแปดสิบแอมป์หนึ่งร้อยแล้วก็ร้อยห้าสิบสองร้อยแอมป์ครับ
มีหมดทุกแอมป์ทุกรุ่นอ่าเดี๋ยวบอกราคาบอกเกินเกินราคาสักรุ่นนะเอาตัวไหนดี
เอ่อ ถ้าเป็นร้อยแอมป์ก็ตัวนี้ครับ
อ่าเดี๋ยวให้ดูยี่ห้อหน่อยครับผมแบตอันนี้เป็นแบตดิฟเจลนะเป็นแบตของโซล่าเซลล์โดยเฉพาะนะครับผมยี่ห้อมูลเลอร์นะครับผมร้อยแอมป์เอาราคา
ครับ ราคาตัวนี้ สี่พันห้าครับ
สี่พันห้า
ครับ
รวมค่าขนส่งไหมสมมติเขาอยากสั่งให้ส่งไปติด
อ่าก็จะมีค่าขนส่งอีกนิดหน่อยครับเพราะว่าตัวนี้น้ำหนักเยอะ
เพิ่ม อ่าเพิ่มค่าขนส่งนิดหน่อยสำหรับถ้ามีลูกค้าท่านไหนอยากสั่งแล้วให้ส่งขนส่งไปให้เนาะ
ได้ครับ
นะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องแบตลิเธียมเพิ่มเติมนิดหน่อยก่อนโอ้มาตรงนี้ก็เป็นแบตลิเธียมนะครับผมนี่นี่มาทางร้านเขาจะต่อประกอบให้แบบนี้เลยนะครับผมแบตลิเธียมเป็นแบบไหนนะครับผมแบตลิเธียมก็เป็นเหมือนแบตโทรศัพท์ก้อนใหญ่นะครับผม อ่าเป็นแบตที่ใช้งานกับโซลาร์เซลล์ได้คงทนมากกว่ายี่ห้ออื่นเอ้ยมากกว่าแบตแบบอื่นนะครับผมก็จะทนกว่าแบต ทั่วไปตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผมเอาง่ายๆเดี๋ยวชาวบ้านสับสนเข้าใจยากเดี๋ยว มาที่นี่มีหมดนะครับเนี่ยครับผมเนี่ย ชุดนอนนานะครับผมใครอยากสั่งไปติดตั้งเองหรือมาเลือกซื้อได้เลยนะครับผมก็จะมีช่างคอยแนะนำแนะนำให้เรียบร้อยหนุนเยอะแยะเลยคราวนี้ไปเรื่องแผงหน่อยบัส เอาแผง
ครับ อ่าตัวนี้จะเป็น poly ครับ poly สามร้อยสี่สิบส่วนตัวนี้จะเป็น mono half cell
Mono half cell
สี่ร้อยวัตต์
สี่ร้อยบาท
ตัวนี้เป็นสามร้อยสี่สิบวัตต์ mono half cell
อ่าสามร้อยสี่สิบบาท
ครับเป็น poly half cell ก็มีนะ
อ่า poly half cell ก็มีนะครับ ผม
poly half cell สามร้อยห้าสิบวัตต์
สามร้อยเอาบอกราคาสี่ร้อยหน่อย
อ่าสี่ร้อยวัตต์ราคานะตอนนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับแต่ก็มีแนวโน้มว่าจะขึ้นลงแผงโซลาร์
มีแนวโน้มเพราะว่ามันเข้าหน้าแล้ง
ครับ
อุปกรณ์โซลาร์เซลล์จะขึ้นช่วงเข้าหน้าแล้งนะครับช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จของทุกปี
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะพาช็อปยาวๆนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ผมลูกค้าท่านไหนนะนู่นนู่น คนไหนชอบนะชอบแบบไหนมาที่นี่เลือกเอานะครับผม มีทุกอย่างนะครับผมนี่เดี๋ยวก็จะไปหน้าร้านหน่อยไปเที่ยวหน้าร้านอ่าเข้ามาด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมชุดอินเวอร์เตอร์ประกอบไปเลยนะครับรอรอต้อนรับลูกค้านะครับรอต้อนรับหน้าแล้งนะครับผมเยอะไปหมดเลยหนุนมากมายนะครับผมอ่า สมมติว่านะครับผมมีลูกค้าท่านอ่าคนไหนสนใจแล้วอยากจะสั่งซื้อไปเนี่ยบาสจะต่อให้ฟรีมาเรื่อยๆยังไงทางร้านทำแบบไหน
ใช่ครับเราจะประกอบใส่ตู้แบบนี้ครับ ใส่ราง terminal เรียบร้อยครับ
เนี่ย
มีเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยครับ
อ่านะครับ
ตัวนี้เป็นของโจไดครับ เราก็จะประกอบอย่างนี้
ไม่ ประกอบให้แบบนี้เลยลูกค้าไม่ต้องไปต่อเองติดตั้งเองไม่ต้องกลัวทำไม่เป็นเนาะ
ครับ
สั่งไปนะครับผมก็จะมีทีมช่างคอยต่อให้นะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับทางร้านนี้ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มยี่ห้อไหนทุกรุ่นทุกยี่ห้อแล้วการรับประกันปั๊มเป็นยังไงบัส
อ่าโจไดแล้วก็เป็นของอามาฮีแล้วก็ของแฮนโดโรรับประกันสองปี
สองปี
ครับ
มีปัญหาซ่อมให้เนาะไม่ต้องกลัว
ก็ส่งมาที่ร้านครับหรือว่าติดต่อสอบถามรายละเอียดกันที่ร้านก่อนว่า
ส่งมาที่ร้าน อ่า
อาการแก้ไขเป็นยังไงครับ
อ่าครับผมก็คือเราจะดูแลท่านนะครับถ้าถ้าซื้อของจากทางร้านก็คือประมาณนี้นะครับผม
ครับ ครับ ครับ
ซ่อมให้หรือไม่กรณีบางตัวพอเปลี่ยนให้ได้ก็เปลี่ยน
ใช่
อ่าบางตัวไม่พอเปลี่ยนก็ซ่อมก็เอาซ่อมซ่อมไปนะครับผมแต่คือรับประกันแน่นอน
ครับ
อันนี้นะครับผมหน้าร้านก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมคงจุใจสำหรับ เอฟ ซี คนไหนนะครับผมที่อยากจะเลือกซื้อนะครับผมปั๊มน้ำโซล่าเซลล์แผงโซล่าเซลล์หรือชุดนอนนาชุดชุดนอนไร่นอนสวนมีทุกอย่างนะครับผมมาที่นี่นะครับผม นี่ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับผมเป็นมอเตอร์ ดี ซี ยี่สิบสี่โวลต์สี่สิบแปดโวลต์นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นไฟช็อตวัวนะครับผมไฟล้อมวัวล้อมควายนะครับผม ของโซล่าเซลล์นะครับผม ก็จะมีทีมช่างนะครับผมมานะครับผมลูกค้ามาเรียกซื้อนะทีมช่างเขาก็จะต่อระบบให้ฟรีแบบนี้นะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างนี้เลยนะครับผมนี่นี่นี่ นี่นะครับผมก็จะมีทีมช่างนะครับผมคอยต่อประกอบให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม มาที่นี่มีครบแม้กระทั่งท่อนะครับผมคนไหนไม่มีท่อเอาซื้อท่อไปด้วยเลยนะครับผมนี่มีทุกอย่างโกดังใหญ่นะผมปั๊มน้ำทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมอยู่ที่นี่หมด คงจะจุใจนะครับผมเท่าไหร่ เอฟ ซี คนไหนวันนี้พาช็อปเลยนะพาช็อปยาวๆเลย อ่าบางคนลูกค้านะอาจจะถามว่าอ้าวแล้วช่างอำนาจพามาซื้อที่ถูกแล้วช่างอำนาจจะขายยังไงนะไม่ต้องห่วงผมนะครับผมผมรวยแล้วนะครับผมผมพอแล้วนะครับผมขอเพียงท่านหรือ หรือ เอฟ ซี ผมทุกท่านนะครับผมได้ซื้อของถูกของดีไปใช้นะผมก็ดีใจแล้วนะครับผมอ่ะเบอร์โทรเดี๋ยวผมลงไว้ใต้ล่างแล้วกันใต้ด้านล่างคลิปนะครับผม หรือว่านะครับผมลูกค้าท่านไหนนะ เอฟ ซี คนไหนนะครับผมอยากอุดหนุนช่างอำนาจเหมือนเดิมนะครับผมเพลงหน่อยไม่ว่าก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับผมผมจะได้มีงานนะครับผมจะได้คอยอ่าแนะแนวนะครับผมคอยบอกกล่าวนะครับผมสำหรับคนไหนที่ซื้อปั๊มน้ำไปแล้วมีปัญหานะผมซื้อไปจากช่างคนอื่นช่างไม่รับผิดชอบโทรมาถามผมผมจะได้ให้คำตอบได้นะครับผมผมจะได้มีตังค์ซื้อกินข้าวมั่งนะครับผม อ่ะพาเดินช็อปเดี๋ยวพาเดินช็อปกันอีกรอบเลยนะครับ
ก็น้อยกว่าฝั่งนี้แหละแต่ฝั่งนี้มันก็
สำหรับท่านไหนนะครับผมกลัวมาไม่ถูกนะครับผมนี่เดี๋ยวดูเลยนะครับผม Facebook นะครับผมติดต่อช่องทาง Facebook ก็พรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่นะครับผม หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับผมศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับผมโซล่าเซลล์บัวใหญ่ มาก็อยู่หน้าหอนาฬิกาสี่แยกตรงนี้แล้วหาไม่ยากนะครับผมเจ้าของร้านรูปหล่อใจดีด้วยนะครับผมวันนี้ผมว่าน่าจะพอพาช็อป พาช็อปพอประมาณแล้วนะครับผมใครที่กำลังหาที่ซื้อไม่มีนะครับผมตัดสินใจเลยมาที่นี่นะครับผมครบจบทุกอย่างนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับผมสวัสดีครับผม